สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องลาว และพี่น้องกัมพูชา พี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ แล้วพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ก็ผมจะมีข่าวอยู่ สองประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นข่าวครบรอบ หกสิบสาม ปีวันก่อตั้งสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า กองกำลังรัฐฉานใต้นะครับ จัดขึ้นที่ดอยไตแรงตรงข้ามอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนของประเทศไทยครับ ข่าวประเด็นที่สองนะครับ วันนี้นะครับการสู้รบกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายและกองทัพเอกราชกชินยังปะทะกันอย่างดุเดือดในพื้นที่รัฐกชินครับพี่น้องพี่น้องครับเรามารู้ข่าวประเด็นที่หนึ่งก่อนนะครับ เช้าวันนี้นะครับได้มีการจัดรำลึกนะครับ ครบรอบ หกสิบสาม ปีวันก่อตั้งสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า อาร์ ซี เอส มีเจ้ายอดศึกนะครับเป็นผู้นำนะครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เจ้ายอดศึกได้ออกแถลงการเผยแพร่ ห้า ภาษา ในโอกาสครบรอบ หกสิบสาม ปีวันปฏิวัติกอบกู้รัฐฉานเรียกร้องทุกฝ่ายในพม่าหันหน้ามาเจรจากันครับโดยวิธีสันติวิธีเพื่อหาทางออกให้แก่สถานการณ์บ้านเมืองและความขัดแย้งในประเทศณเวลานี้นะครับ เช้าวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ฐานบัญชาการใหญ่ของสภากอบกู้รัฐฉานหรือ อาร์ ซี เอส บนดอยไตแรงตรงข้ามอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทยครับเลยมีพิธีเฉลิมฉลองวันปฏิวัติกอบกู้รัฐฉานครบรอบ หกสิบสาม ปี จัดขึ้นภายในมีไล่มีการรับเชิญแขกหรือจากภายนอกขึ้นไปร่วมงานเหมือนในอดีตที่ผ่านมาครับ ด้วยเหตุผลเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไม่ดีขึ้นนั่นเองครับ ครับการจัดงานครั้งนี้ก็ถือว่าไม่ได้จัดงานที่ใหญ่มากนะครับ ก็จัดแค่ภายในนะครับ มีเฉพาะคนที่อยู่ในกองทัพนะครับ และพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลอยไตแรงเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตามครับในโอกาสนี้นะครับ อาร์ ซี เอส ได้ออกแถลงการเผยแพร่เป็นห้าภาษาประกอบไปด้วยภาษาไทยใหญ่ภาษาพม่าภาษาอังกฤษ ภาษาไทยและภาษาจีนครับ เนื้อหาในการแถลงการได้กล่าวถึงสถานการณ์ ที่กำลังเกิดขึ้นในพม่าอยู่ณเวลานี้นะครับโดย อาร์ ซี เอส ได้เรียกร้องให้ทุกฝ่ายเกี่ยวข้องหันหน้ามาเจรจา เพื่อหาทางออกแก้ไขปัญหาร่วมกันด้วยสันติวิธี สำหรับความขัดแย้งระหว่างกองทัพพม่ากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่ม กำลังมีปัญหาการสู้รบกันอยู่ณเวลานี้นะครับขอให้ ยึดนะครับส่วนที่สัญญาหยุดยิงทั่วประเทศหรือว่า เอ็น ซี เอ นะครับ ที่ ได้เซ็นไว้นะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นแนวทางหนึ่งในการเจรจาพูดคุยแม้อาจจะไม่ได้ ไม่ใช่แนวทางที่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่หากก่อตั้งสหพันธรัฐ ที่เป็นประชาธิปไตยขึ้นมาได้แล้วจึงค่อยหาแนวทางแก้ไขปัญหา สมบูรณ์แบบต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น แถลงการของสภากอบกู้รัฐฉานนะครับหรือว่า อาร์ ซี เอส ซึ่งมีเจ้ายอดศึกเป็นผู้นำนะครับ พี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกๆปีครับเป็นวันปฏิวัติกอบกู้รัฐฉาน โดยเมื่อปี โดยเมื่อ หกสิบสาม ปีก่อนนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน หนึ่ง นะครับเจ้าน้อยซอยันต้า ไล่รบลมสมัครพรรคพวก สามสิบเอ็ด คน สามสิบเอ็ด คนนะครับดื่มน้ำสาบานร่วมกันนะเป็นกองกำลัง หนุ่มศึก หาญนะครับกอบกู้เอกราชรัฐสู่รัฐฉานจับอาวุธ ซึ่งในตอนนั้นมีปืนอยู่เพียง สิบเจ็ด กระบอก เริ่มต้นการต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชให้แก่ พี่น้องชาวรัฐฉานหรือว่าชาวไทยใหญ่ของเรานั่นเองครับ ที่มาของการจับอาวุธขึ้นสู้เนื่องจากกองทัพพม่าไม่ยอมทำตาม ข้อตกลงที่เขียนไว้ในสนธิสัญญาปางหลงนะครับที่หลายฝ่าย ไล่เข้าร่วมลงนามกันไว้เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งระบุว่าหลังดินแดนพม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษแล้ว สิบ ปี รัฐชาติพันธุ์ต่างๆที่ร่วมลงนามสามารถแยกตัวออกเป็นรัฐอิสระได้ทันทีนั่นเองครับ แต่เพียงสองปีหลังจากอังกฤษให้เป็นอิสระแก่พม่าเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม กองทัพพม่ากลับส่ง กำลังทหารขึ้นมาประจำการอย่างถาวรทั่วรัฐฉาน อ้างเหตุผลเพื่อปกป้อง กองกำลัง กักมินตั้งที่กำลังพ่ายแพ้ต่อกองทัพจีนคอมมิวนิสต์และ ถอยร่นลงมาอยู่ในพื้นที่รัฐฉาน และจากนั้นก็ไม่มีท่าทีว่าจะให้เอกราชแก่รัฐฉานตามที่ได้ สัญญากันไว้เมื่อครบรอบสิบปีตามที่เขียนไว้ในส่วนที่สัญญาปางหลง การต่อสู้จึงเริ่มต้นขึ้น เจ้าน้อยซอยันต้าเป็นบุตรชายของ เจ้ากรรมเจ้าผู้ปกครองเมือง มาวหลงภาคเหนือสุดของรัฐฉาน สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเจ้าน้อยซอยันต้า ได้เข้าร่วมรบด้วยสังกัดกองทัพอังกฤษ ได้รับยศทางทหารเป็นร้อยโทและ ถูกส่งไปประจำการอยู่ในเมือง ในเมืองอินเดียหรือว่าในประเทศอินเดียครับพี่น้อง การจัดตั้งกองกำลัง ของทหารไทยใหญ่เจ้าน้อยสอยันต้าถือเป็นต้นกำหนดของ กองทัพรัฐฉาน เอส เอส เอ ที่เกิดขึ้น มาในภายหลังเลยปัจจุบัน เอส เอส เอ มีอยู่สามกองทัพ ได้แก่กองทัพสภาเพื่อกอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส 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 เอ กองทัพ พรรค ก้าวหน้ารัฐฉานหรือว่า เอส เอส พี พี และกองทัพเมืองลา เอ็น ที เอ เอ นะครับก็วันนี้ก็ ที่ใช้ชื่อในนามของ เอส เอส เอ นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณสามกลุ่มนะครับกองทัพรัฐฉานใต้ อาร์ ซี เอส ของเจ้ายอดศึกนะครับและกองทัพรัฐฉานเหนือ เอส เอส พี พี และ กองทัพเมืองลานะครับ เอ็น ที เอ เอ นะครับ วันนี้กองทัพรัฐฉานของเรามีอยู่ ทั้งหมดก็ สามกองทัพนะครับแต่ก็ยังไม่ร่วมกันนะครับนี่ก็ วันหน้าก็อยากให้ร่วมกันนะครับต่อสู้กับกองทัพ กบฏมินออนไลน์ต่อไปนะครับ มาโลข่าวประเด็นที่สองกันต่อครับพี่น้อง การสู้รบในว่านเมืองหมอกนะครับในพื้นที่รัฐกะฉิ่นวันนี้ก็ยังดูเดือดนะครับพี่น้อง เมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กองทัพกบฏมินออนไลน์และกองทัพเอกราชกสินครับยังสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานนี้กับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมการสู้รบ กองทัพกบฏมินออนไลน์และกองทัพเอกราชกสินนะครับก็ สามพื้นที่นะครับพี่น้องการสู้รบที่เกิดขึ้นในรัฐกสินว่านเมืองหมอกนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับกองทัพกบฏมินออนไลน์และกองทัพเอกราชกสิน และปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับในพื้นที่ กรุงลอนะครับ ก็อยู่ใน เมืองหมอกนั่นเองครับ การสู้รบกันที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ยังไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตของทหารทั้งสองฝั่งแต่อย่างไรนะครับณเวลาต่อมานะครับกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายและกองทัพเอกราชกสินก็ไล่เปิดการสู้รบกันขึ้นอีกที่บ้านสีหักนะครับ บ้านสีหักก็อยู่ใน เมืองหมอกเช่นกันนะครับ การสู้รบกันที่เกิดขึ้นในบ้านสีหักเวลาประมาณ ยี่สิบ สามนาฬิกานะครับพี่น้อง แต่ก็ การสู้รบ กันอย่างดุเดือดนะครับแต่ก็ยังไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตแต่อย่างไรนะครับ การสู้รบกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายและกองทัพ เอกราชกสินนะครับดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนเป็นต้นมานะครับถึงวันนี้ ก็ถือว่ายาวนานหนึ่งเดือนกว่าแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับเวลา หนึ่งเดือนกว่านะครับการสู้รบในพื้นที่รัฐกสินนะครับ แต่มีรายงานข่าวออกมาว่ามีพี่น้องประชาชน ได้รับบาดเจ็บไปหลายคนนะครับระหว่างการสู้รบที่เกิดขึ้น สองพื้นที่นะครับในว่านเมืองหมอก ในพื้นที่ว่านกรุงลอและว่านสีหักนะครับซึ่งอยู่ใน ในจังหวัดเมืองหมอกนะครับพี่น้อง จังหวัดเมืองหมอกนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่นะครับที่กองทัพ เอกราชกสินยึด พื้นที่ของกองทัพกบฏมินออนไลน์เอาไว้ไล่หลายพื้นที่นะครับ ในพื้นที่เมืองหมอกแห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ ได้เปรียบทางยุทธศาสตร์นะครับ เป็นพื้นที่ของลอยสูงนะครับค่อนข้างจะได้เปรียบในเรื่อง การรบนะครับกองทัพกบฏมินออนไลน์พยายามจะเข้ามายึดฐานที่มั่นคงนะครับ จะเข้ามาโจมตี เลย ยุทธศาสตร์นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรกองทัพกบฏ กองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับยังไม่สามารถทำอะไรกองทัพเอกราชกสินได้นะครับก็ยัง เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ รัฐกสินอย่างต่อเนื่องนะครับในว่านเมืองหมอก และในรัฐต่างๆของรัฐกสินนะครับ และวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ การสู้รบก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในว่านเมืองหมอกนะครับเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะครับกองทัพ กบฏมินอ่องหล่ายพยายามจะเข้ามายึดฐานที่มั่นขึ้นนะครับที่เสียไปเมื่อวัน ที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ แต่กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายไม่สามารถเข้ามา ยึดพื้นที่ได้นะครับก็เลยถอนกำลังออกไปนะครับ จากเหตุการณ์สู้รบกันวันนี้นะครับ ก็มีรายงานข่าวออกมาข้างต้นนะครับ มีทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่าย ไล่ตายไปอีก ประมาณ เก้าคนนะครับได้รับบาดเจ็บอีกหลายคนนะครับ แต่ทางกองทัพเอกราชกสินก็ได้รับบาดเจ็บไป สองคนนะครับ ก็ถือว่าการสู้รบวันนี้ก็ยัง ปะทะกันอย่างรุนแรงนะครับ ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ การสู้รบกันวันนี้นะครับ เนื่องจาก เป็นฐานทัพ ที่กองทัพเอกราชกสินนะครับ เคยยึด ฐานทัพของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ และเป็นรอยที่สูงมากนะครับ วันนี้นะครับกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายก็พยายาม จะมาเอาคืนนะครับ พยายามจะมา ยึดฐานที่มั่นคืนนะครับ แต่ก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็เลย ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ การสู้รบกันวันนี้สู้รบกันอย่างดุเดือดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครับพี่น้องทำให้กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายได้ตายไป อีกเก้าคนนะครับได้รับบาดเจ็บอีก หลายคนนะครับ และกองทัพเอกราชกสินก็ได้รับบาดเจ็บไปสองคนนะครับ ก็ถือว่าการสู้รบในพื้นที่ รัฐกสินนะครับ ก็ยังดุเดือดนะครับพี่น้องวันนี้ ก็ผมคิดว่าเป็นแนวทางหนึ่งนะครับ ที่จะสามารถกำจัดกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายออกไปได้นะครับ ถ้าเราไม่ ช่วยกันหรือว่าไม่กำจัดมันมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ มาตั้งฐานทัพเตรียมไปหมดนะครับ เช่นในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงรัฐฉานและ ทุกๆรัฐนะครับ ถ้ามาตั้งฐานทัพแล้วก็จะไม่กลับบ้านเมืองของตัวเองนะครับ จะมาอยู่ในรัฐของคนอื่น ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจ้าของรัฐเขาไม่ไล่หรือว่าไม่ กวาดล้างนะครับ ก็จะอยู่ต่อไปนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ กองทัพเอกราชกสินนะครับ ก็ ขอให้ท่านชนะนะครับ และรวมถึงพี่น้องประชาชน ชาวกสินนะครับ ชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ ที่อยู่ในรัฐกสินครับ สู้ๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ผมจะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่วันหน้าครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามารับชม ตลอดมานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ